ทริคการเทรด M1 ยังไงให้ได้ RR 1 ต่อ 4 ด้วยการใช้ Multi Time Frame ในการเข้าเทรด อย่างที่ 1 เราจะสังเกตว่าราคาเป็น trend down ลงมาเนาะ ผมได้เคยสอนวิธีใช้ Final Swing ไว้ในคลิปช่อง YouTube ของผม ว่าเมื่อไหร่ที่มันเกิด Final Swing มันสามารถมีโอกาสวิ่งขึ้นไปถึงข้างบนได้เลยทันที อย่างน้อยให้เราใช้Fibo วัดหา 50%เราจะเห็นว่า 50%อยู่เหนือ Equal High ตรงนี้ และตรงนี้ก็มีแท่งแรงซื้อดีดขึ้นมาอย่างรุนแรง ซึ่งนี่คือ Time Frame H1 ฉะนั้นหากเราเทรดใน Time Frame M1 เราจะได้เปรียบสูง ถัดไปให้เรา drop low time frame ให้เราสังเกตว่าใน Time Frame M30 ก็มี Demand Zone ดันอยู่ ใน Time Frame M15 เราจะเห็นว่ามี Overlap Zone พร้อมกับมี Trend Up ชุดใหม่ที่สร้างขึ้นมา และตรงนี้ราคาก็ได้เกิด Block Zone ที่ทับซ้อนกับ Demand M30 M15 และอยู่ใต้ 50%ของกรอบ และไม่พอเราจะสังเกตเห็นไส้นี้มี SSL ซ่อนอยู่ข้างใน low time frame เราจะสังเกตเห็นว่าราคาเกิดแท่ง engulfing ที่รุนแรงขึ้น เราก็จะเห็นว่านี่คือ sideway up ที่โดน trend up คุมอยู่อีกทีหนึ่งและ target sell ก็อยู่ด้านบน เราจะสังเกตเห็นว่า time frame M5 มีการ CHoCH อย่างรุนแรง พร้อมสร้าง block zone กับ fair value gap ไว้ ถัดไปให้เรา drop ไปใน time frame M1 ถัดไปให้เรารอราคา CHoCH กลับมาเพื่อรอ buy ต่อ ด้วยการ pending ที่ M1 โดยเอา SL TP ไว้ตามนี้ เราจะมาลอง run กราฟกันนะครับ เราก็จะได้ผลลัพธ์ประมาณนี้ และทั้งหมดนี้ก็คือ